สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุข ฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับพามาชมบรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆนะครับ นี่นะครับหมอกกำลังลงเลยนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ ลูกวัวชาโลเล่นะครับ ที่เคยได้ลงคลิปไปนะครับ ตอนนี้อายุได้1 เดือนแล้วนะครับ ครับเจ้า2ตัวนี้นะครับ ตัวขวานะครับตัวนี้นะครับเป็นลูกของเดอะซันนะครับ ดูแข้งขานะครับ ส่วนตัวหลังเป็นลูกกลมนะครับ ตอนนี้อายุได้1 เดือนแล้วเราก็ ปล่อยรวมกับฝูงนะครับ ปล่อยแม่เขารวมกับฝูง เพราะว่าเราจะต้องแบ่งช่องไว้ให้วัวที่จะเตรียมคลอดนะครับ ส่วนแม่พันธุ์พวกนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ตั้งท้องนะครับ ก็อายุครรภ์ก็ใกล้ๆจะคลอดเหมือนกันนะครับ ดูนะครับลูกวัวอายุ1 เดือนนะครับ ถือว่าโตดีเลยนะครับ เพศเมียทั้งคู่ครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นี่แม่ของเขานะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เราก็เปิดแบ่งนะครับ แต่ว่าจะให้จับตอนอายุ6 เดือนนะครับ ให้จับตอนหย่านมนะครับ สนใจก็ทักมาพูดคุยนะครับ หรือจองในเพจก็ได้นะครับ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับ ลูกวัวชาโลเล่ที่เคยลงคลิปไปนะครับ ตอนนี้อายุ 1 เดือนครับ ให้ดูความแตกต่าง การเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้ลูกกลมนะครับ สวยเลยนะครับ สูงยาว เอาไปทำแม่พื้นฐานต่อนะครับ เอาไปทำแม่ตัวรับนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็พามาชมเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับศรีสุขฟาร์มด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ